ครับวันนี้เรามาตรวจสอบนะครับแรงดันน้ำมันของ รถยนต์นะครับโตโยต้านะครับ CAGE นะครับ
CAFE
CAFE นะครับตอนนี้ ช่วงหนึ่งเมื่อกี้เราเปิด on ไปแล้วนะครับแล้วก็ปิดสวิตช์นะครับแรงดันก็
เปิดไหมวะ
เริ่มตกครับรบกวนเปิดให้หน่อยครับเรามาเช็คนะครับแรงดันจะขึ้นไม่ขึ้นนะครับ on แล้ว
พอละ
นะครับ นี่ครับ on มาแล้วครับแรงดันขึ้นแล้วครับนี่ครับ เกือบ4บาร์ครับอยู่ที่ประมาณ 3.5 นะครับก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์นะครับแรงดันน้ำมันอยู่ที่ประมาณ 2.5 ถึง 3 บาร์นะครับตัวนี้ซัดไป 3.5 นะครับแล้วก็เวลาที่เราปิดสวิตช์กุญแจนะครับแรงดันจะต้องไม่ตกลงทันทีทันใดครับตอนนี้ ก็ ลงมาแล้วก็รักษาแรงดันให้อยู่ครับตอนนี้ก็อยู่ที่ประมาณ 3 บาร์นะครับก็ถือว่า ปั๊มตัวนี้ใช้งานได้นะครับการที่เราจะมาวัดนะครับตัวนี้ก็วัดทางเข้าของแรงดันน้ำมันมาจากปั๊มนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ในส่วนของก่อนเข้ากรองนะครับตัวนี้ก็เป็นกรองที่เขาแปลงมานะครับก็ถือว่ารักษาแรงดันได้นะครับอยู่ที่ประมาณ 3 บาร์นะครับถือว่าใช้ได้เลยทีเดียวนะครับสำหรับ เครื่องยนต์ CAGE นี้นะครับ
FE
CAFE ใหม่กว่านะ FE นะครับ นี่ก็ถอดบริเวณนี้นะครับเป็นท่อทางเข้าของน้ำมันนะครับก็เป็นวิธีการตรวจเช็คแรงดันน้ำมันครับ